ครับสวัสดีครับ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณน่าจะ5 โมงเช้าได้แล้วนะผมก็ดูเวลานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่แผงพระเครื่องวัดพรหมมาศนะครับแต่อยู่ช่วงจบแล้วนะครับผมคือช่วงเช้ามาโอ้โห กว่าจะหาที่จอดรถได้นะครับผมได้ที่จอดรถประมาณ2 โมงนะครับคือรอให้บางท่านเนี่ย ที่เขามาเนี่ยเขามาตี 2ตี 3เนี่ยออกไปก่อนเนี่ยผมถึงเขาได้จอดนะครับผมมาแล้ว7 โมงนะฮะวนหาที่จอดรถเป็นชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่าเพราะอะไรนะฮะ พี่น้องนะเดินทางมากันจากทั่วประเทศนะฮะเพื่อเข้าร่วมมหกรรมงานประกวดนะฮะครั้งยิ่งใหญ่ของ จังหวัดลพบุรีนะฮะซึ่งมหกรรม ที่ว่างานประกวด ท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดเพราะมีโต๊ะพระเครื่องท้องถิ่นเรียกว่าเกือบ50โต๊ะนะครับผมรวมกับท้องถิ่นเขตภาคกลางก็ตกประมาณ70กว่าโต๊ะนะฮะยิ่งใหญ่อลังการเลยนะฮะยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ถ้าใครติดตาม Facebook ผมอยู่นะจะเห็นได้ว่านะฮะเมื่อวานนะครับผมได้ช่วยพี่แผนลพบุรีนะครับเอาโต๊ะไปวางนะครับที่โรงเรียนพิบูลนะฮะเกือบ 2,000 ตัวนะครับตอนนี้ยอดจองมา1,000 กว่าแล้วนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะฮะซึ่ง ตอนนี้กำลังเรียกว่าเก็บโต๊ะนะฮะจากวัดพรหมมาศนะฮะคือเมื่อเช้าวัดพรหมมาศเนี่ยแผงผมว่าเป็นพันนะตอนนี้ก็ยังมีอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศที่ยังเหลืออยู่นะฮะช่วง5 โมงเนี่ยนะครับดูแผงที่ยังเหลืออยู่นะฮะแล้วดูบรรยากาศการเนี่ยฮะเก็บโต๊ะนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปโรงเรียนพิบูลนะฮะเอาไปโรงเรียนพิบูลนะครับวันนี้พี่น้องเราก็พร้อมใจกันเก็บไว้หน่อยนะเดี๋ยวไปต่อที่โรงเรียนพิบูลนะฮะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศที่โรงเรียนพิบูลด้วยนะฮะแต่คลิปนี้ไปดูบรรยากาศที่ยังหลงเหลืออยู่ของวัดพรหมมาศก่อนนะครับพี่น้องครับไปชมกันครับ นี่ฮะบรรยากาศนะก็ยังหลงเหลือแผงกันอยู่นะเมื่อเช้าขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า แหมผมก็ต้องเดินซื้อพระนะฮะเพราะแผงอลังการมากนะครับผมแผงอลังการมากแล้วปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงเพลงนะครับพี่น้องครับนะฮะตอนนี้ก็ดูแผงที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับผมพี่น้องเรานะฮะสวัสดีครับ <laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
ก็อยู่โคกสำโรงครับ
อ๋ออยู่โคกสำโรงนะครับมาวัดพรหมมาศทุกวันศุกร์ไหมครับเนี่ย
วันศุกร์และวันอังคาร
อ๋อแล้วพรุ่งนี้เข้างานไหม
ไปครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยนี่ฮะพี่น้องเราที่ เดินสายนะครับเนี่ยมาจากโคกสำโรงลพบุรีเรานี่เองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตชมพระหน่อยนะครับ นะฮะ เคยดูช่องผมไหม
เคยดูครับ
ตั๋วเซียน Channel นะฮะโอ้ยินดีครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่ฮะ FC ครับเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายไปเนี่ยดูกันเลยนะ FC นะแล้วเดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์น้องเขาไว้นะฮะขอเบอร์โทรศัพท์น้องเขาไว้นะฮะ นี่ฮะ โอ้คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนี่ฮะดูฮะดูพระนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวสะดวกเรื่องเบอร์โทรเนาะเดี๋ยวขอเบอร์โทรเพราะเดี๋ยว มีคนซื้อแน่นอนอ่ะนี่นะฮะโอ้โหนี่ฮะ FC ครับนะผมก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะฮะแต่ละคนไม่ใช่ว่า เราอยู่ดีเราจะไปถ่ายได้นะครับ FC ครับนี่ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะฮะ เป็นหนุ่มไฟแรงจากโคกสำโรงเลยนะฮะ เนี่ย ถ้าจะมาดูที่แผงก็มาได้ทุกวันศุกร์ที่วัดพรหมมาศเลยเนาะน้องชายนะครับผม นี่นะครับ FC ครับชอบอะไรก็ ทักทายเข้ามานะฮะเล่นพระมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่สมัยเรียน
โอ้โห
10 กว่าปีแล้ว
โอ้10 กว่าปีนะฮะ ก็10 กว่าปีนี่เคยขายอะไรไปท่วมสุดอะเล่นพระ10 กว่าปีนะฮะ
ก็ พ่อพรหมหลวงพ่อเดิมก็เคยขายครับ
หลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิม ขายไปเท่าไหร่
ตอนนั้นขายตกควายไป
ขายจงควาย
แต่ก็ยังควาย
<laughs> ซื้อมาแพงไหมซื้อมาแพงไหม
ซื้อตามบ้านครับไม่แพง
อ๋อซื้อตามบ้านอัดหลักร้อยอะไรเงี้ยเหมาอะไรเงี้ยนะฮะ
หลักร้อยใช่ใช่ครับแต่ก็ขายไปเกือบแสนเหมือนกัน
ขายไปเกือบแสนนะฮะแต่ก็ยังตกควาย
ตกควายตกควาย
<laughs> เพราะเขาได้กันเป็นล้านป่ะ
ก็น่าจะเกินนะครับ
<laughs> นะฮะครับก็คุยกันขำๆนะฮะแล้วเนี่ยเล่นพระ10 กว่าปีเคยโดนพระกงพระเก๊อะไรแพงๆไหม
ก็มีประจำอะครับ
แบบหนักๆเลยอะแบบที่จำได้เลยมีไหม
ก็ไม่กี่พันเลยครับ
อ๋อไม่กี่พันนะฮะ
ใช่ บางทีก็ตั้งใจตั้งใจซื้อตั้งใจซื้อ
อ๋อตั้งใจนะฮะตั้งใจซื้อนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> ครับผมโอเคนะฮะก็เคยพุกเคยช่วงหลวงพ่อทมหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิมเนาะ
ครับ อ่า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรน้อง
ชื่อก๊อตครับก๊อต
น้องก๊อตโคกสำโรง
ครับ
นะฮะก๊อตโคกสำโรงนะฮะถนัดสายไหนครับในส่วนใหญ่ถนัดเล่นสายไหน
ก็เก็บพระพื้นที่มั่งอะไรมั่งครับพระโคกสำโรงครับหลวง
อ๋อพื้นที่แบบในลพบุรีเราเนี่ยนะ
พ่อเปี้ย
อ๋อนะฮะ
พ่อหลวงปู่บุญตาอะไรเงี้ยครับ
ครับผมมีให้ดูไหมฮะมีให้ชมไหมหลวงพ่อเปี้ยมีวันนี้มีมาไหม
ไม่มีมาเลยครับส่วนมากก็จะเก็บ
อ๋อเรียกว่าเก็บเป็นพระเก็บ นี่ฮะใครสนใจพระเครื่องเมืองลพบุรีนะฮะก็เนี่ยติดต่อน้องก๊อตโคกสำโรงได้เลยเดี๋ยวโทรมากันนะฮะผมจะขอเบอร์ไว้นี่ฮะนี่ก็เป็นพระเรียกว่า
ครับ
ย่อยๆนะฮะ FC ครับผมย่อยๆนะฮะย่อยๆนะครับผมราคาไม่แพงนะฮะ
ย่อยๆครับ
ราคาไม่แพงเดี๋ยวทักทายกันมานะฮะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ที่ วัดพรหมมาศนะครับผม นี่ฮะเนี่ยผมส่องนี้บ่อยนะผมชอบนะฮะประหลัดเนี่ยใหญ่ดีนะฮะแล้วนั่นเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยเห็นตรงไหนผ่านตาผ่านหนึ่งวันตาก็เดี๋ยวโทรมาหาปรึกษา น้องก๊อตโคกสำโรงได้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขอเบอร์โทรไว้หน่อยก๊อตครับ
ครับ อ่า084ครับ
084
049ครับ
049
7353ครับ
7353 ก๊อตโคกสำโรง
ครับ ครับ
นะฮะพี่ขอทวนอีกครั้งเบอร์โทร
084ครับ
084
049
049
7353ครับ
7353โอเคขอบคุณก๊อตมากครับผมขอบคุณครับครับผม
มากครับ
เดี๋ยวไปชมแผงอื่นกันต่อนะครับ FC ฮะ มีเสียงเพลงเข้ามาผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เสียงเพลงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ FC ครับก็เดี๋ยวเนี่ยดูบรรยากาศที่ยังมีอยู่นะฮะเนี่ยตอนนี้ปกติเนี่ยโต๊ะเขาจะไม่ได้เก็บหรอกครับ FC ครับแต่ว่า เนี่ยต้องเอาโต๊ะทั้งหมดเนี่ยไป ไปลงที่โรงเรียนพิบูลนะฮะ FC ครับอย่าลืมนะฮะพรุ่งนี้มากันนะครับ FC ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมลงวันนี้เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ มาร่วมกันนะฮะ เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยเข้ามากันแล้วนะฮะมหกรรมงานประกวดครั้งยิ่งใหญ่ของจังหวัดลพบุรีนะฮะ เนี่ยมาดูแผงของผู้หลักผู้ใหญ่มั่งนะครับผม นี่ฮะนี่ก็เขาติดงานคุยอยู่นะฮะ ก็ดูกัน ชมกันนะฮะ
ฟ้านั้นนะอมเหลือง
ป๋าครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะเก็บแล้วเหรอครับเนี่ย
ครับเพิ่งมาครับเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาแล้วเข้างานนะพรุ่งนี้นะ
ครับผม
เข้างานแล้ว11 12มีพิโลกนะพิษณุโลก11 12ป่าไปเที่ยวนะ
ครับ
เมืองแห่งพระเครื่องเลยไม่ได้จัดนานแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณป่าครับผม
ครับ
นี่นะพี่น้องเราก็ นะฮะก็ทักทายเท่าที่ยังเหลืออยู่นะครับ FC ครับนี่ฮะ พรุ่งนี้เข้างานไหมครับ อ๋อพรุ่งนี้ไปไหนครับเนี่ย
ขายอยู่แถวบ้าน
อ๋อถ่ายอยู่แถวบ้านนะฮะ นะฮะ เนี่ยหลากหลายนะครับวัดพรหมานะครับ FC ครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าบรรยากาศแบบแผงเต็มๆเนี่ยผมเคย ถ่ายให้ดูหรือยังนะครับ FC ครับนะฮะที่ว่าแผงเต็มๆอ่ะแต่เมื่อเช้า แบบผมก็แบบตื่นเต้นลุกลี้ลุกลนนะฮะ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าเลยคือแบบล้นนะฮะล้นเลยแผงล้นเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวพามาดูอีกโซนหนึ่งที่ยัง เหลืออยู่นะครับ FC ครับนะฮะ แผงข้างหลังนี้นะครับผม ชม กันโอ้เขาขนโต๊ะกันนะฮะ FC ครับ นะฮะ กำลังเรียกว่าส่องกันสนุกสนานนะครับผม ยังมีอยู่นะฮะแผงพี่น้องเรายังมีอยู่นะครับ FC ครับตอนนี้นะฮะแม้ คือบางคนเนี่ยหลายๆคนผมว่าเข้าไปจองโต๊ะกันแล้วนะครับเข้าไปจองโต๊ะกันเพิ่มอีกนะครับผม นะฮะ <laughs> โน่นฮะโซนโน้นนะผมว่ามันเสียงเพลงนะ FC นะเสียงเพลงมันจะดังหน่อยนะ ผมไม่อยากเข้าไปถ่ายเลยเพราะว่าเสียงเพลงดังนะฮะ เดี๋ยวมันจะติดแดงนะติดลิขสิทธิ์นะครับ นะ ฮะ นั่นนะฮะ แถวนี้ก็นี่ฮะยังมีเหลืออยู่นี่ครับแผงของพี่ใหญ่ใจดีนะพี่ยุทธภูเก็ตนะครับผม
ว้าว
<laughs> นะฮะก็อย่าลืมนะนี่ฮะเจ๊หมวยของเรานะฮะ ก็มีนัด นะฮะครับผมสวัสดีครับมีนัด ทุกตลาดมารวยปากช่องนะฮะทุกวันอาทิตย์นะฮะที่ปากช่องโคราชนะครับผมแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีโครงการดีๆด้วยนะฮะมีโครงการดีๆจัดเรียกว่านัดพิเศษนะฮะนัดพิเศษนะฮะยิ่งใหญ่เลยนะฮะก็ติดตามข่าวกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตข่าวเรื่อยๆนะฮะครับผม วันนี้ เป็นไงฮะเจ๊หมวยมาวัดพรหมมาศขายดีไหมฮะ
โหเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะฮะพรุ่งนี้ก็เข้างาน
ใช่ใช่ พี่ชายพี่แผนเราใจดีพรุ่งนี้เข้าเจอกันงานประกวดอีก
อ๋อ ครับผม
วันนี้ก็ขนาดเป็นตลาดนั้นนะ800 ตัวนะ
โอ้นี่นะท่วมเลยเพราะนั้นพรุ่งนี้ 2,000 แผงแน่นอนนะฮะ <laughs> พรุ่งนี้ 2,000 แผงแน่นอนครับเฮงๆรวยครับเจ๊หมวยครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ นะฮะก็ดูแผงที่ยังอยู่นะฮะ นี่นะครับผมนี่นะฮะ นะ ดูกันนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ดีครับ
พรุ่งนี้เข้างานไหมฮะ
เข้าครับเข้า
ครับผม ปกติมาวางแผงวัดพรหมมาศประจำไหมครับ
ก็มาบ่อยอยู่ครับ
มาทุกวันศุกร์นะฮะนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตขอเบอร์โทรได้ไหม
ได้ครับได้
นะฮะเคยดูช่องผมไหมฮะตั๋วเซียน Channel
เออยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะครับผมขออนุญาตนะฮะ นี่ฮะดู แผงที่ยังหลงเหลือกันนะครับ FC ครับยังไงเดี๋ยว ขอเบอร์โทรอาจารย์ก็ไว้นะผมก็จะมาถามพระเขาด้วยมาเช้านี้นะฮะ นะครับผม นะฮะเนี่ยผมชอบอยู่องค์หนึ่งนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว FC เข้ามาถามได้เลยนะนี่
<laughs>
นะมาคุยราคาเขากันเองนะมาคุยราคากันเองนะฮะปึ๊กเลยเนี่ยเนื้อสำริดนะฮะเนื้อสำริดนะฮะ
ครับผม ครับ สวยๆครับแบ่งปันเบาๆครับ
เนี่ย นะครับผม ราคาแบ่งปันนะฮะ นะครับนี่นะฮะ นี่ฮะ มันเสียงเพลงนะผมไม่แน่ใจนะ FC มันจะติดนั่นหรือเปล่านะครับผม นะฮะแผงนี้นะครับผม ก็ ชมกันเรียกว่าหอมปากหอมคอนะ FC นะ ผมก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเสียงเพลงด้วยตอนเนี้ย มาถ่ายมุมนี้ก็เหมือนกับว่ามันจะติดเสียงเพลงนะ ครับนี่ฮะ นี่ก็มีนะครับผมปกติขายทางโซเชียลไหมขายทางเฟซในไลน์
ออนไลน์ครับ
อ๋อออนไลน์ขายนะดีเลยนะฮะเหมาะเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เดี๋ยวขายได้แน่นอนนะครับผมช่วยกันเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับผม นะฮะ นะฮะ นี่ฮะพระบูชานะครับผมเดี๋ยว FC ทักมาขอเบอร์ขอราคา อาจารย์เขาเอง นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผม เนี่ยขายดูแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยครับ FC ครับผม นะฮะ นี่นะครับผม อาจารย์ครับรบกวนเดี๋ยวขอชื่อเบอร์โทรศัพท์เลย
ครับผม ชื่อนัทครับ
นะฮะ ชื่ออะไรนะ
นัทครับผมนัท
นัทนะฮะ
ครับ
เอาฉายาคืออะไรมีนัทอะไรลพบุรีอะไรไหมนัทโคราชอ๋ออยู่โคราชนะฮะ
นัทโคราชครับนัทโคราชครับผม ครับผม
อาจารย์นัทโคราชนะฮะขอเบอร์โทรครับผม
ครับผม 090ครับ
090นะฮะ
819ครับ
819
5909ครับ
5909นะฮะ
ครับผม
ขอทวนอีกครั้งครับผม
090
090
819
819
5909ครับ
5909นี่ฮะใครสนใจพระเครื่องนะฮะที่ผมถ่ายไปนะฮะของอาจารย์นัทโคราชนะฮะ
ครับผม ครับผม
<coughs> โทรหาอาจารย์นัทได้เลยนะฮะหรือพรุ่งนี้
ครับผมยินดีครับ ยินดีครับ
นะฮะดูคลิปวันนี้แล้วนะสนใจพรุ่งนี้เช้า
เจอที่งานครับผมเจอกันที่งานครับผม
เนี่ย เจอกันที่งานโรงเรียนพิบูลเลยนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์นัทครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
โซนนี้กันบ้างนะครับ FC ครับนี่ฮะ ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปโซนที่ห่างๆจากเสียงเพลงหน่อยนะครับ FC ครับ ฮะ คลิปนี้ก็ตั้งใจประมาณสัก15 นาทีนะครับ FC ครับนี่ฮะแผงพระที่ยังอยู่นะฮะนี่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะใน จังหวัดลพบุรีนะฮะ นะฮะ นี่ครับแผงนี้โอ้โห นี่ฮะพระบูชาอลังการครับอลังการมากเลยนะฮะเนี่ยพรุ่งนี้ใครที่จะมา สนใจพระเครื่องนะฮะนี่ฮะอลังการนะครับผมมาที่โรงเรียนพิบูลนะฮะวิทยาลัยเลยนะครับผมมาที่โรงเรียนพิบูลเลยนะครับนี่ฮะ เนี่ยครับผม นะฮะสวยงามจริงๆนะฮะ พระบูชานะครับ ฮะ เนี่ยครับผมมาถ่ายช่วงปลายแล้วก็นี่ฮะประมาณนี้แหละครับผม นี่ฮะ ก็ยังมีวางกันอยู่นะครับผม นี่ฮะ ครับผม เดี๋ยวนี่ฮะเจอนะฮะเจอคนรู้จักแล้วนะฮะ โน่นฮะอาจารย์เวียงนะฮะอาจารย์เวียงนี่ก็มาจาก ชลบุรีเนี่ยดูแล้วเนี่ยแล้วก็น้องใหม่พิจิตรนะฮะ อาจารย์เวียงสวัสดีครับ น้องใหม่สวัสดีนะครับผมโอ้โหตอนนี้เป็นไงประสบความสำเร็จไหม
วันนี้แหละครับ
ประสบความสำเร็จไหม
ครับพอได้
หลอกขายไอ้เซียนได้คนหนึ่งอ่ะขายไปโอ้หลายพันเลยนะ
รอผมเรื่อยเซียนนะ รอตับผมเรื่อย
<laughs> กินตับมันอยู่เรื่อยนะฮะ <laughs> วันนี้ประสบความสำเร็จไหมอาจารย์เวียงครับ
ได้มาโชว์ครับ
โอ้เนี่ยนะวันนี้พา ตำรวจบ้านมาด้วยนะฮะนี่ฮะ <laughs> นะฮะ <laughs> นี่ฮะดูนะฮะ ดูของอาจารย์เวียงกันนะฮะ นี่ครับผม เนี่ยโอ้โหนี่ ระดับนี้แล้วนะฮะพระติดรางวัลเพียบเลยนะครับผมเนี่ยใครอยากได้นะ นี่อาจารย์เวียงครับขอดู อันนี้สักทีหนึ่งตัวจริงเสียงจริงเนี่ย ท่ามะไฟ ขอดูท่ามะไฟ นะ ขอดูท่ามะไฟหน่อย นี่ เดี๋ยว พี่เวียงครับจับชูแบบนี้เลย จับชูแบบนี้เลยนะตัวจริงเสียงจริงที่แบบว่า คือนี่อ่ะเนี่ย นะฮะ นี่นะฮะเอาข้างหน้าอีกทีนึงครับพี่เวียงครับนี่ฮะ เนี่ย นี่นะฮะ นี่ครับ คือองค์ในตำนาน องค์ในตำนานสวยมากนะองค์นี้นะครับผมองค์ในตำนานนะครับสวยงามมากนะครับผมนี่ฮะหล่อล่ำบึกนะครับผมมีคนมาฟิตเยอะแล้วนะฮะ องค์นี้นะครับผม เรียกว่าโบแดงหลายโบมากเลย พี่เวียงครับนะฮะโบแดงหลายโบมากเลยนะฮะเนี่ยครับผม นี่ครับ พวกนี้สวยสมบูรณ์แบบนะฮะสวยสมบูรณ์แบบนะฮะราคาก็ต้องแพง ไปตาม สถานการณ์นะฮะ FC ครับนะฮะนี่ฮะวันนี้ได้มาชมนะฮะ พี่เวียง เรื่องราคาเนี่ย เดี๋ยวถามเองเอางี้เปิดเลยตรงเนี้ยเปิดเท่าไหร่เอาที่ว่าราคาที่พี่อยากได้ตรงนี้เอา
หลังไม่ดีกว่าครับ
หลังไมค์ดีกว่าอ่ะโอเค
ครับ ครับ
อ่ะหลังไมค์ดีกว่านะฮะ
ครับผม
อ่ะขอเบอร์เลยพี่เวียงครับ
085
085
770
770
4527
4527นะฮะนี่ฮะขอย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวเขาจำกันไม่ได้
ครับครับ 085
085
770
770
4527
4527นะฮะ
ครับครับ
หลังไมค์มาได้นี่ฮะหลากหลายนะฮะจันเวียงนะฮะ นะฮะ นี่ครับผมพี่เวียงห้วยแถลงของเรานะฮะ ผมรักมากเลยคนนี้นะฮะผมรักบ่อยๆนะฮะ
เสียตัวหลายครั้งแล้ว
เผลอปุ๊บผมรักเลยนะฮะ <laughs> เนี่ยรักมากเลยนะ วันนี้ยังไม่เผลอนะฮะยังไม่เผลอนะฮะก็เลยยังไม่ได้รักนะฮะเนี่ยบอกแล้วคนนี้ผมรักมากคนน้องอีกคนนึงนะฮะคนน้องอีกคนเนี่ยเล่นตัวนะฮะเล่นตัวนะครับผมเล่นตัวนะฮะ โอ้นะฮะเนี่ยเก็บแล้วนะฮะท่วมแล้วนี่ฮะเนี่ยท่วมแล้วนะเก็บแล้วนะฮะนะประสบความสำเร็จไหมจารย์หนุ่มครับ วันนี้นะฮะโอ้โหได้เท่าไหร่นะ แสนกว่าบาท แสนกว่าบาท แสนกว่าบาทหรือแสนสาหัส แสนกว่าบาทนะท่วมไปแล้วนะแสดงว่าจะกลับบ้านแล้ววันนี้คิดถึงเมียแล้วนะไอ้นะ นะ เนี่ยทำผิดนะแผนนะแผนไม่ดีนะมาคนเดียวเนี่ยวางแผนไม่ดีนะแผนร้ายนะ พลาดเลยนะผมดูแล้วตาเศร้าๆเมื่อคิดถึงเมียแน่นอนนะ นอนนะดิ เรานอนนะ นะฮะ FC นะกับบรรยากาศนะหยอกล้อกันนะครับ FC ครับนี่ฮะโอ้โหนี่ดูฮะ โอ้โหนี่พญาครุฑสวยงามอลังการมากนะฮะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผม นี่นะฮะโอ้โห พญาครุฑออกที่ไหนครับอาจารย์ครับ
อาจารย์วราวัดโพทอง
ปิดทองด้วยทั้งองค์เลย หรือว่าเป็นทองคำแท้ครับพี่ ปิดทองแท้นะฮะ
ทองคำทั้งองค์นี่ไม่มาแล้ว
โอ้โหอันนี้เปิดบูชาเท่าไหร่ครับพี่ครับ
40,000ครับ
40,000นะฮะ40,000นะครับ FC นี่ฮะ นี่ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยช่วงที่ว่า จะ เรียกว่าปิดแล้วนะวัดตลาดวัดพรหมาเนี่ยแต่เรามาเจอของสวยนะครับ FC ครับเนี่ยวิคลิปนี้ผมลงวันนี้เลยนะเนี่ยใครสนใจนะฮะเนี่ยฮะประดับบารมีนะฮะ ขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทใหม่นะฮะหรือระดับผู้บริหารนะฮะจะเอาไปตั้งไว้ในเขาเรียกออฟฟิศนะฮะ
ไม่สดอะไร สดความเคย
40,000เนี่ยไม่แพงนะฮะอันนี้เป็นคลิปครับพี่ช่องตั๋วเซียน Channel นะฮะขอบคุณมากขอบคุณครับเนี่ยเราก็มาเจอ
ดูอยู่
FC ก็ช่วยกันนะพี่น้องเรานะฮะจะได้ขายได้นะฮะเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรพี่เขาไว้นะฮะเนี่ยพญาครุฑนะฮะลงรักปิดทองคำแท้เลยนะฮะราคา 40,000 บาทนะฮะ
อาจารย์วราวัดโพธิ์ทอง
ออกจากวัดเท่าไหร่ครับอาจารย์อย่างเงี้ย
ไม่ ราคาเกิน
อ๋อเกินนี้
ราคาเกินมากเกินมาก
อ๋อนี่ปิดทองจากวัดเลยใช่ไหมฮะ
ครับหมายเลข189
โอ้โห
เลข number 189
เลขสวยด้วย FC ครับ
นั่นนะครับ
1189 FC ครับนี่
นั่นแหละ
หมายเลข189เนี่ย ผมว่าเป็นมงคลทั้งวัฒนธรรมไทยจีนเลยนะ
ปี 59
หนึ่งนี้คือ number one ปี59ใช่ไหมฮะ
ออกปี59
หนึ่ง number one เนี่ย8นี่โป้ยนะฮะคนจีนชอบเลย9ก็นี่ฮะไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากเลยนะ189สุดยอดเลขมหามงคลนะฮะ เอ๊ะถ้าขายได้เนี่ยผมจะได้เปอร์เซ็นต์สัก 50% ไหมครับพี่ <laughs> หยอกกันหยอกกันนะไม่เคยนะฮะหลายคนนะที่ขายร่ำรวยก็ผมไม่เคยขอเปอร์เซ็นต์นะไม่เคยขอนะฮะจะมาให้ผมนะฮะวันนั้นขายได้ล้านหนึ่งจะมาโอนให้ผม200ผมก็ไม่เอานะฮะผมก็ น้อยใจนะ <laughs> ขายได้เป็นล้านนะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่ชายเลยนะเดี๋ยวคนสนใจ
แม่บอกเบอร์อะไรนะ
ครับผม
098
098
098
381
381
381
4645
4645
4645ขอย้ำอีกครั้งครับผม
098
098
098
381
381
4645
4645ชื่อคุณพี่อะไรครับผม
ชื่อสมัยครับ
พี่สมหมายนะฮะมีฉายาต่อท้ายไหมฮะ
ไม่มีครับ
อ๋อนึกว่าสมหมายท่าพระจันทร์
ไม่ใช่
สมหมายอะไรนะดังๆอะไรประมาณนี้
มันไม่มีครับ
<laughs> นะฮะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่สมหมายครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> นะฮะก็เดี๋ยววันนี้อัปโหลดคลิปลงวันนี้ครับพี่นะฮะครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้นะวันนี้มาเจอของสวยของงามครับ FC ครับเนี่ยฮะ ได้เจอแผงของพี่สมหมายนะได้เจอเนี่ยพญาครุฑนะฮะ FC ครับก็ตามเบอร์โทรนะฮะ
ครับ
โทรมานะฮะโทรมานะครับเนี่ยครับผมว่า 40,000 ไม่แพงนะฮะไม่แพงนะครับผม
โอ้ราคาไม่แพงเลยครับ
นะฮะ
ถูกมากๆครับ
ครับผม ก็
เมื่อเช้าเข้ามาต่ออยู่20,000แล้วไม่ได้
อ๋อเมื่อเช้ามาสวน 20,000 แล้วนะ นะฮะ
ไปไหนมีคนส่วนอยู่20,000 20,000
อ๋อนะฮะมีคนสวน มีแต่คนสวนเดี๋ยวต้องรอให้พวก ชาวนาชาวไร่
ราชการราชการ
ข้าราชการเดี๋ยวมาสวนเดี๋ยวมาซื้อนะ
ครับ
นะฮะ ก็คุยกันนะฮะหยอกล้อกันนะครับผมขอบคุณครับ เฮฮากับพี่น้องนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาจะมาดูพรุ่งนี้พี่เข้างานป่ะ
พี่ไม่ได้เข้าโทรหาได้
อ๋อไม่ได้เข้า อ๋อปกติอยู่ไหนอะพี่
ผมอยู่อู่ทอง
อู่ทองสุพรรณบุรี
ได้ครับ
นะเดี๋ยวนัดดูของกันก็ได้นะเพราะ
ครับ
FC ผมส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพนะไม่ไกลนะฮะ
ครับ
โอเคครับพี่ครับผม
ครับ ครับ
ครับ หอมปากหอมคอนะ FC นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยว เย็นๆผมจะไปถ่ายบรรยากาศที่เรียกว่าเตรียมงานนะฮะของมหกรรมงานประกวดพระเครื่องสุดยิ่งใหญ่นะฮะที่ลพบุรีนะฮะวันนี้จบกันที่นี่นะฮะ ตำรวจบ้านของพี่เวียงนะฮะ <laughs> บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายโอเคนะฮะ